สวัสดีครับคุณโกเมศครับสวัสดีท่านผู้ชมนะคร
สวัสดีครับ สวัสดีคัรับ
บ แล้วก็ยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สุวรรณชัยกับช่องของ Super Model Networks วันนี้เรามาที่นะครับ วีเน็ต Global นะครับข้างๆผมนะครับคุณโกเมศนะครับซึ่งถือเป็นนะครับกรรมการนะครับผู้จัดการนะครับในสาขาของประเทศไทยนะครับคุณโกเมศครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโกเมศลักษมีสถาพรนะครับ กรรมการบริษัท วีเน็ต โกลบอล ประเทศไทย จำกัดครับ
ครับคุณโกเมศครับนะครับลักษณะของนะครับการทำธุรกิจนะครับของ วีเน็ต เนี่ยมันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี
ใช่ครับ
เอ๊ะมันมีต้นกำเนิดที่เข้ามานะครับในประเทศของเราได้ยังไงครับคุณโกเมศครับครับ
ครับ ก็ต้องเรียนแจ้งทุกท่านนะครับว่าในส่วนของธุรกิจ วีเน็ต Global ประเทศไทยนะครับ เราได้มีจุดเริ่มต้นเนี่ยจากประเทศอินโดนีเซียมาก่อน
อ๋อ
ใช่ครับ
นะครับเป็นของบ้านพี่บ้านน้องเราอินโดนีเซียนี่เอง
ใช่ครับนะฮะ
นะครับแล้วเข้ามาเข้ามาที่นี่ได้ยังไงอะครับ
ก็เมื่อสมัยประมาณสักย้อนไปนะครับประมาณสักประมาณสามปีกว่าๆนะครับ
อ่าครับ
ก็ผมได้รู้จักกับทางคุณเฮงกี้มานากิตานิม นะครับ
อ๋อครับ
เขาเป็นนักธุรกิจชาวอินโดนีเซีย
ครับ
นะครับ ก็ได้พูดคุยกันนะครับโดยที่ตัวผมเองเนี่ยตอนสมัยนั้นนะครับ
ครับ
ก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีอยู่
อ๋ออ๋อฮะอ๋อฮะครับ
นะครับ แล้วพอนะครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกันเกี่ยวกับ
ครับ
ธุรกิจ วีเน็ต Global นะครับ
อ่าฮะ
ก็นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นขึ้นมาเลยนะครับในเรื่องราวคือว่าจริงๆแล้วทางคุณเฮงกี้เองนะครับก็ได้เริ่มธุรกิจ
ครับ ครับ
วีเน็ต เนี่ยที่อินโดนีเซียมาร่วมประมาณหกปีแล้วในเวลานั้น
อืมอืม ครับอ๋อฮะฮะ
นะฮะ แล้วก็บอกว่า
นะครับแล้วก็พอดีผมผมไปนะครับ backup ข้อมูลมาในอินโดนีเซียเนี่ยนะครับมีผู้เป็นสมาชิกเป็นล้านคนนะ
ครับ ถูกต้องครับ
ใหญ่มากเยอะมากเลยอะครับ
ใช่ครับนั่นคือสิ่งที่แสดงถึงความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องบอกว่าทำให้ผมเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นในรูปแบบธุรกิจว่ารูปแบบธุรกิจ
ครับ เออครับ ครับ
วีเน็ต Global นะครับจะสามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับทุกคนได้
ครับ ขยายความเลยครับรูปแบบธุรกิจนะครับของ
ครับ
วีเน็ต Global มันคืออะไรครับ
ครับในส่วนของรูปแบบธุรกิจ วีเน็ต Global นะครับเราจะเป็นธุรกิจที่อำนวยความสะดวกสบายนะครับให้กับผู้ใช้บริการโดยให้ผู้ใช้บริการนะครับหรือสมาชิกเนี่ยนะครับทุกคนสามารถที่จะเติมเงินนะครับจ่ายชำระบิลนะครับมือถือต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับ
อืมอืม
ได้ทุกบิลทุกรายการซึ่งตอนนี้นะครับเรามีให้บริการกว่าร้อยกว่ารายการเหมือนที่ดูเราเห็นจากด้านหลังนะครับที่มีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับที่เราเคยจ่ายชำระกันนะครับ
หมายความว่าผมไม่ต้องไปเซเว่นแล้วเหรอ
ถูกต้องครับต่อไปนี้นะครับ
จริงหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
โอ้ <laughs> สบายดีจังเลยผมชอบไปแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ วันนี้ทุกท่านนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เรานั่งอยู่ที่บ้านนอนอยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถที่จะเติมเงินหรือจ่ายบิลได้เลยนะครับ
<laughs> เออ หมายความว่านะครับเวลาผมมีบิลมาที่บ้านเสร็จปุ๊บนะครับผมนอนแอ้งแม้งอยู่ที่บ้านนะครับผมนั่ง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 กดนะครับมันก็ชำระให้เลยนะครับผมไม่ต้องถอดสังขารนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเดินไปเซเว่นอีเลฟเว่นถึงแม้ว่าจะอยู่ข้างๆนั้นเถอะ
ครับ ครับ
นะครับ
นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่เราบอกว่าในในเรื่องของเวลาของทุกคนมีคุณค่าถูกไหมครับถ้าวันนี้นะครับเราสามารถที่จะนะครับไม่ต้องเดินทางนะครับไม่ต้องหงุดหงิดกับการต้องไปต่อคิวอีกต่อไปเนี่ยนะครับนั่นแหละครับจะสร้างมูลค่าในเรื่องของการตลาดในส่วนอื่นได้อย่างมหาศาลเลยครับ
อืม ใช่ครับ อืม อ๋อ ฮะฮะ อ๋อ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีนะครับที่เป็นยุคสมัยนะครับของปัจจุบันเลย
ครับ
นะครับทุกอย่างเนี่ยนะครับจริงๆแล้วอยู่ในมือเราเป็นเป็นจริงนะ
ครับ
จึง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 ตรงนี้ครับนะครับสามารถจ่ายค่าใช้จ่ายนะครับทุกอย่างได้เซเว่นจ่ายอะไรได้คุณจ่ายได้อย่างนั้นเลย
ถูกต้องครับ
โอ้สุดยอดครับนะครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับคุณกิรติ
ครับ
ก็คืออยากจะบอกว่านะครับในส่วนของทางรูปแบบธุรกิจนอกเหนือจากทางบริษัทได้สร้างเรื่องของเทคโนโลยีขึ้นมาแล้วนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกเนี่ยเราได้สร้างรูปแบบธุรกิจขึ้นมาเฉพาะด้วย
ครับ
เพื่อที่จะเปลี่ยนรายจ่ายเหล่านั้นแหละครับให้กลายมาเป็นรายได้ไปตลอดชีวิต
ว้าว อันนี้ยิ่งอยากรู้แล้วครับท่านผู้ชมครับว่านะครับปกติเราไปจ่ายนะครับเดินไปจ่ายยังไงก็ต้องเราเราก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายออกไปแถมยังต้องบวกค่าบิล
ครับ ครับ ครับ
จริงไหมบางที่ห้าบาทบางที่สิบบาทบางที่สิบห้าบาทนะครับตามแต่บิลเหล่านั้นนะครับนะครับแต่ของมีเน็ตนะครับจะทำเองตรงนี้นะครับคุณที่คุณจะจ่ายไปกลายมาเป็นรายได้กลับมาหาผมเหรอ
ถูกต้องครับ ครับ ถูกต้องครับนะฮะ
สุดยอด
มัน นะฮะก็ต้องขออธิบายนะครับแบบหลักการง่ายๆว่าในวันนี้นะครับอย่างที่เวลาเขาเปิดเคาน์เตอร์เซอร์วิสกันนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
แน่นอนว่าให้คุณนะครับให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาจ่ายชำระบิลเข้ามาเติมเงินมือถือ
ครับ
ย่อมต้องมีกำไรถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วลองเดาสิครับว่าถ้าเรามีเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับตามเซเว่นเนี่ยในประเทศไทยทั้งหมดนะครับมีกี่สาขาแล้วครับ
ครับ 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 อ่าฮะนะครับ
แล้วรวมมูลค่าออกมาเท่าไหร่
ครับอ่านั่นน่ะสิครับ
นะครับ ต้องบอกว่ามูลค่านะครับหลายพันล้านบาททีเดียว
ถูกต้องครับคุณโกเมศครับ
ครับและนั่นแหละครับว่าวันนี้จะดีกว่าหรือเปล่าครับว่าถ้าวันนี้เราสะดวกสบายจ่ายค่าบริการต่างๆไว้บนมือถือของเราเองนะครับด้วยมือถือของเราเอง
เออ เออ
และยังสามารถที่จะมีรายได้และส่วนแบ่งการตลาดจากทั้งประเทศครับ
อ๋อหมายความว่านะครับผมสามารถเป็นเซเว่นเองได้
ไม่ต้องลงทุนด้วยใช่ครับแค่เข้ามาเป็นสมาชิกแล้วใช้บริการเท่านั้นเองนะครับ
ในการจ่ายบิล ว้าว อ๋อนะครับง่ายๆสะดวกสบายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือคุณนะครับและในมือคุณตรงนี้นะครับมันยังนะครับทำเงินให้คุณด้วยเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเรามาพูดนะครับกับยังอยู่กับคุณโกเมศนะครับว่า
ครับ ครับ
มันจะขยายออกไปเป็นเงินได้ยังไงและที่สำคัญนะครับธุรกิจนี้มันเป็น global มันคือมันมันเป็นสากลนะครับวิสัยทัศน์นะครับของคุณโกเมศที่จะนำผลักดัน วีเน็ต นะครับประเทศไทยก้าวเข้าสู่สากลจะไปยังไงสักครู่เดียวครับ